สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกกี้คนไทยในอเมริกาค่ะ
กลับไปโรงแรม
วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่เราอยู่ที่ San Francisco ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปโรงแรม เมื่อเช้าโอ้โหลืมถ่ายวิดีโอ เมื่อเช้านัดเพื่อนพยาบาลมาเจอกันทานข้าวเช้ากัน แล้วก็ อันนี้เราก็กำลังจะเดินกลับโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวจะนั่ง
กำลังกลับโรงแรม
cable car ไปเที่ยว
เย้
ไปไหนลูก
นี่ไงมูนิใต้ดิน แม่เดินมาดูมูนิใต้ดินได้ไหม
ไป
อยากเห็นอะ ตรงนี้ตรงนี้
Turn right onto Market Street.
คือที่นี่นะคะมีขนส่งสาธารณะให้ใช้หลายประเภท นี่จะไปดู รถไฟใต้ดินของมูนิ อะไรลูกอันนี้ของบาท อันนี้บราด
แม่แม่แม่จำได้ไหมเมื่อกี้เราลงมอนโทโกเมรี
เราเดินจากโรงแรมมาแล้วก็เราจะมาขึ้นรถรางนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ คือรถรางเนี่ยสามารถลงแล้วก็เที่ยวได้หลายที่นะคะ
แม่ทุกคนขึ้นรถแล้วก็เพื่อนคือมาไม่ทันแล้ว
เราก็ดูว่า เราจะลงถนนตรงไหนนะคะ แล้วเราจะไปสถานที่ไหนเนาะเราก็สามารถที่จะลงแล้วก็เดินต่อได้นะคะ ถ้าเราไม่ขึ้นรถบัสหรือมูนินะคะ
มันต้องมีกี่อัน
อัตโนมือ
วิดีโอ
ดีดีลูกค่ะไม่ดีตก
อยู่ไทยต้องโหนรถเมล์อยู่นี่โหน cable car
มันอยู่ตรงมุมถนนนะ Sawense
คือถ้ามันเต็มเขาจะจอดรับ
ฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่ทุกคนจะต้องมานะคะที่ซานฟรานเนาะก็จะเป็นถนนรอมบานะคะ ก็คือถนนที่คดเคี้ยวคดเคี้ยวแบบนี้ค่ะ ถ้ามาช่วงซัมเมอร์จะสวยนะคะ จะมีดอกไม้เยอะมากๆเลยเนาะ หลังจากที่เดินเที่ยวที่ Lombard Street เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินไปที่ Swensen's นะคะ ทุกคนที่มาเที่ยวซานฟรานจะต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ ก็เป็น Swensen's ที่เป็นร้านแรกของโลกเป็น original นะคะ ก็ทุกคนไปดูประวัติได้นะคะว่าร้านนี้เกิดจากอะไรใครเป็นคนที่ทำขึ้นมานะคะ คือมีคนมาเที่ยวแล้วก็รีวิวไว้เยอะมากนะคะ แต่ว่าที่เรามาเนี่ยก็คือ รสชาติของเชอร์เบตต้องมาทานนะคะ เป็นไอศครีมเชอร์เบตรสชาติต่างๆเนี่ยจะเป็น original ของเขา แล้วคืออร่อยมากเราลองทานแล้วอร่อยจริงๆค่ะ เดินเดินมาเหนื่อยๆแล้วก็มาทานเนี่ยก็คือโหแบบอร่อยมากจริงๆจะไม่มีให้นั่งในร้านนะคะ ก็คือสั่งแล้วก็เดินทานนะคะ เนี่ยค่ะเราสั่ง เชอร์เบต orange นะคะ อร่อยมาก อันนี้จะไปไหนพูดดิ
เราจะไป Painted Lady The Painted Lady
อ่าฮะ อ่า
แล้วทีเนี้ยถ้าเราเดินไปก็คือเป็นชั่วโมงอะเราก็เลยตัดสินใจขึ้นบัสกัน
ไม่วิธีที่เราจะไปไหนที่เนี่ยก็คือง่าย หรือเราเข้าไปใน Google Map ใช่ไหม
ใช่ Google Map มันจะมีบอกหมดเลยเนี่ย
แล้วเราก็ บอกหมดเลย ถ้าเราจะเดินเราก็คลิกเดิน
มันไปยังไง
ถ้าเราจะเอารถ บัสหรือ
รถบัส ก็ไม่แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่ด้วยว่าการที่เราจะไปที่นั่นอ่ะ มันมีวิธีอะไรบ้าง Google Map มันจะขึ้นให้เราว่าเธอสามารถไปด้วยวิธีนี้วิธีนี้วิธีนี้ได้
อ่าฮะ อ่า เออก็นั่นแหละ เราก็เลือกเอาว่าจะไปที่ไหนแล้วมันจะมีถ้าเราเลือกบัสปุ๊บใช่ไหมมันจะมีบอกว่า
จะไปที่ไหนอะไรเงี้ย
บัสหมายเลขอะไรแล้วก็ขึ้นตรงขึ้นแล้วก็ขึ้นจากที่ตรงไหน
ต้องขึ้นตรง
เราอยู่ตรงไหนแล้วมันก็จะขึ้นตรงนั้นแหละเออ
คือเราอยู่ตรงไหนอะเอางั้นนั่นแหละใช่ เพราะว่ามันเริ่มจาก our destination
ใช่แล้วมันก็จะบอกว่าเราจะต้องไปลงที่ถนนอะไรมีชื่อบอก อุ้ย
ใช่ อย่างตอนนี้เราอยู่ Union St and High St
อืม
ซึ่งอยู่ตรงหัวมุมของ Swensen's ร้านแรกของโลก
อืม แล้วมันก็จะมีบอก เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องไปลงตรงไหนแล้วก็ลงรถต้องขึ้นรถหมายเลขอะไรเนาะ
เราต้องไปลงตรงไหน ใช่ แล้วก็บอกว่ามีทั้งหมดกี่
เออ
stop
โอเค นั่นแหละ คือเป็นวิธีการที่มาเที่ยวที่นี่แล้วคือไม่ต้องขับรถ
แม่ดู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 น้อง
โอ้ย so cute
เธอนะ น้องมูนี่กำลังมา ชื่อน่ารักดีมูนี่
นี่นี่ก็มาพร้อมกันเลย
ไอ้นี่ก็มาพอดีเลย เฮ้ย High and St อ๋อ เราไปอีกที่หนึ่ง เราต้องไป market
อืม
ถ้าเราจะนั่งไอ้นั่นเราต้องไป market
ใช่ไหม
นี่ไงสาย45
45ใช่ไหม
อือฮะ
เดี๋ยวเราแตะ
1 minute ago อะไรล่ะ มันเพิ่งมาถึง
ขึ้นข้างหลังก็ได้ใช่ไหม เดินกันเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็มาหาอาหารไทยทานกันนะคะ แถบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Tenderloin นะคะ Tenderloin เนี่ยจะเป็นแหล่งที่มี homeless เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูแล้วมันจะไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ คือร้านอาหารไทยเนี่ย จะอยู่บริเวณนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะมาเนี่ยก็ให้มาตอนช่วงกลางวันนะคะ นั่งบัสมาหรือไม่ก็ พยายามที่จะนั่ง Lyft หรือ Uber หรือแท็กซี่นะคะ จะปลอดภัยกว่าเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนแถบแถวนี้เนาะ แล้วเราก็เป็นคนเอเชียด้วยก็ควรที่จะระวังนะคะ ระหว่างที่เดินกลับมาโรงแรมนะคะ เขาก็มีขบวนแห่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนจะเป็น ปีใหม่ของคนจีนที่ซานฟรานประมาณนั้นนะคะ
แม่แต่หนูอยากรู้ว่าถ้าเรามาที่เนี่ยสงกรานต์ของจีนเนี้ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษได้เปล่า
พูดได้สิบางคนเขาอยู่นี่ตั้งแต่100 ปีที่แล้วแล้วลูก
เพราะว่าครั้งก่อนที่ไปที่บอสตันคือเขาพูดจีนไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3นะคะที่ซานฟรานนะคะ วันนี้เราก็เลยเดินมาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์เนาะ เราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าไชน่าทาวน์ที่ซานฟรานจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ คือก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็คนจีนที่เนี่ยอพยพมาอยู่ที่ซานฟรานเนี่ยก็คือเป็น100 ปีแล้วนะคะ มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เนาะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนคือเราเดินเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเหมือนประเทศจีนเลย คือคนจีนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ คือเป็นเหมือนเป็นประเทศจีนเลย <laughs> ประมาณนั้นความรู้สึกเราแล้วร้านอาหาร เยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยหา
ปกติติ่มซำมันที่ไม่เหมือนที่ไทยเยอะจัง
ติ่มซำทานกันที่นี่นะคะ
ใช่ นี่ไงแต่ก็โอเคนะมี
แต่มันก็โอเค
ก็ช่วงนี้เขามีเทศกาลเหมือน
อันนี้อันนี้หนูก็กินอันนี้อันนี้อันนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
chicken feet ไม่กิน
คล้ายๆปีใหม่
เออโอเคปะ
แต่ถ้าอย่างอื่นกิน
ของจีนนะคะ
ปะ
แล้วก็เขาก็เลยมีจัดงานอะไรกันนะคะ แล้ว มีเทศกาล มีการละเล่น มีเกมให้เล่นอะไรประมาณนี้นะคะ
เหมือนในนั่นเลย
เราก็เลยมาทานอาหารร้านนี้นะคะทานติ่มซำเนาะเราก็มาต่อคิวนะคะ
คือจะต้องจานใหญ่ๆแน่เลย
ผมไม่ดูติ่มซำไอ้นั่น
แล้วก็ทานอาหารกันนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปเที่ยวที่
ค่ะก็เริ่มเลย
Japanese Town นะคะ คือเรามองว่า Chinatown ก็เหมือนทั่วๆ
คอนวอร์ดได้ละเจอพวกละ
ใคร
ไป
หนูไง
ของที่ที่ในสหรัฐอเมริกาเนาะ
ไม่ค่อยมีสติเลยลูกเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่Japanese Town นะคะ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ลงรถบัสลงรถรางเราก็เดินชมเมืองไป
สเก็ตบอร์ดมันถ่ายลงไปเนาะ
โอ้โหหน้าพังเปิดเปิงเลย
เรื่อยๆนะคะดู เมืองดูอาคาร
ที่นี่เขาถึงเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะเพราะว่ามันเป็นเขาไงคนลงมันก็
แล้วก็ตึกต่างๆ ก็คือวิวก็สวยนะคะ
แม่ไม่เล่นกับคนแล้วกลัว
แบบ จะเห็นคนเข้าอะไรอยู่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ้ามันบานทั้งต้นมันจะเหมือนซากุระ
ใช่
ตอนแรกหนูนึกว่าคำว่าซากุระมันทับศัพท์หนูเลยไปบอกครูอาร์ตว่าซากุระตอนนี้สมัยอยู่ IPIS แล้วนะแล้วครูก็ซากุระคืออะไร
แล้วมันสรุปมันคือต้นอะไร
ฮะ
มันต้องเรียกว่าอะไร
Cherry blossom
เออใช่
นี่คือตำลึงเลย น่ารักเนาะ
อืม
มุมนี้ไหม
เออน่ารักดีเนาะ
ฮะ
น่ารักดี
เอามุมนี้ไหม
อืม
ถ่าย
ถ่ายไหมอะ เดินไปเดินมาเราก็เจอร้านอาหารไทยกันตรงนี้
เราเจอใคร
ใคร
ใคร
ไม่รู้จัก
ใครไง เขาชื่อใคร
ใครเขาชื่อใครเหรอเขาคือใคร แล้วเขาคือใคร
ก็เขาคือใครไง
ไม่รู้จัก I don't know I don't know him
ชื่อใครไง
และแล้วเราก็มาถึงแล้ว Japanese Town
รู้สึกโล่งมากเลยแบบเรามาจากไชน่าทาวน์
Japanese Town ว้าวใส่แมสก่อน
เฮ้ยไอ้นั่นเหมือน
และเราก็มาถึง Japanese Town ป่าน She want to go inside.
นี่ Pepper Tree ก็น่าไป
รู้สึกดีมากเลยตรงนี้ป่านดูแบบเห็นไหมมันคนละ feel เลยอะ
ชูรุเครนอุมาโอชิคุเนะ
มันคนละ feeling เลยลูก Oh my gosh
มันอยู่อีกโลกเลยไหม
อืม
นี่คนญี่ปุ่นเต็มเลย
นี่ร้านอะไรลูกนี่ร้านนี้น่าจะอร่อยนะ
รู้สึกจะเป็นอะไร ฮะ
ร้านนั้นน่าจะอร่อยนะ
Seoul Garden เขา recommend
หรอ
อ่าฮะ มันร้านอาหารเกาหลี
คนดู ซูชิปลาลูกตรงนู้นน่ะ
อยากกินแต่ว่า
กินเปล่า
Seoul Garden
กินไหมอ่ะ
รอให้หิวก่อนตอนนี้ยังแบบ
นี่ก็มี
Japanese Town ที่ซานฟรานก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ มีอาหารเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน มีที่ให้ช้อปปิ้ง มีร้านอาหาร มีอาหารขายเยอะมากๆ แล้วก็รสชาติ ดีมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ คือถ้าใครมาแล้วอย่าพลาดนะคะที่นี่นะคะ เหมือนได้ไปญี่ปุ่นเลยค่ะ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ มาที่ซานฟรานแล้วมาตรงนี้ Japanese Town นะคะ คือดีมากเลยค่ะ
ทุกคนดู ทุกคนไม่ต้องใช้นะคะ
สภาพ
กระเป๋าแพงๆหลุยอะไรอะค่ะ ทุกคนดูค่ะ ดูสภาพกระเป๋า
สภาพกระเป๋าตอนเขาย้ายขึ้นเครื่องโหเห็นแล้วสงสารน้อง